จิ้งจกตัวนั้นเกาะผนังห้องเรามาหลายเดือน ไม่เคยขยับไปไหนไกลจากกรอบรูปเก่าๆใบนั้นเลย มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเงา เป็นผู้เฝ้าระวังที่ไร้เสียง แต่แล้วคืนหนึ่งมันก็หายไป หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นมาก่อน เราพลิกหาทุกซอกทุกมุม หาจนแทบจะถอดฝ้าเพดานลงมา แต่ก็ไม่เจออะไรเลย ที่แปลกคือเราไม่รู้สึกโล่งใจที่มันไป แต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายไป ความว่างเปล่าเย็นเยียบเข้ามาแทนที่ ราวกับมันเอาชิ้นส่วนความทรงจำเราด้วย บางทีจิ้งจกตัวนั้นอาจไม่ใช่แค่จิ้งจกธรรมดาที่จากไป แต่มันเป็นสิ่งที่กำลังบอกใบ้อะไรบางอย่าง ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง